ออกจากตึกบัญชาการ 12:05 น.เดินทางไปที่ รถไฟฟ้ามักกะสัน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถที่นั่นกัน เจอกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เป็นประตูทางเข้า มาด้วยรถตู้ 4 คัน กำลังจะเข้าข้างในแล้ว มาดูงาน Airport Link นะครับ เข้ามาดูข้างใน นี่ Airport Link นะครับ
เดี๋ยวต้องดูเขามีหรือเปล่า
ต้องดูนะ ห้องจำหน่ายตั๋ว
ได้
ปึ๊บ นี่ ตอนแรกต้องมาตู้จำหน่ายตั๋วก่อน นะ มาถึงก็ซื้อ แต่ตอนนี้เขาบอกว่างดให้บริการ ไม่รู้ทำไมนะฮะ ก็ดูเรื่อยๆรู้สึกมันโล่งๆดีนะฮะตอนนี้ เข้าไปข้างในกันแล้ว นี่ เราเข้าทางลัดปกติเขาจะเข้าทางนั้นถ้าไม่มีตั๋ว เราเข้าทางลัดครับ เราไม่ชอบทางดีๆ เราชอบทางลัดละ มืดมาก บรรยากาศบันไดเลื่อนยังไม่ได้ใช้เลยครับท่านบันไดเลื่อนไม่ได้ใช้ โอ้เหมือนสนามบินเลย แต่ไม่มีคน นี่ตารางเวลา นี่อะไรเนี่ยห้องรับรองผู้โดยสาร เข้ามาแล้ว มีโทรศัพท์ฉุกเฉินด้วย กรณีฉุกเฉิน นะกรณีฉุกเฉิน ทำตามคำแนะนำ กดปุ่มเพื่อโทรออก จากนั้นรอเสียงตอบรับ นี่คือปุ่มโทรออก ต้องกดก่อน มีอยู่ทั่วไป จะมีอยู่หลายเครื่อง อันนี้เราก็มารอขึ้นรถนะครับ จากสถานีมักกะสัน เพื่อไปสุวรรณภูมิ นะฮะ รอกันเยอะเลย นี่มาจากทั่วประเทศ 40 ท่านนะครับ ที่มากัน นะฮะ ก็จะมีผู้โดยสารบางส่วนนะฮะ รอพอก็จะเป็นผู้หญิงกับบางส่วน เพื่อตรวจผู้หญิงป้องกันความปลอดภัย นี่กำลังแนะนำนะครับ ผู้โดยสาร รถไฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง จะไปขึ้นรถไฟกัน นะฮะ Airport Link เราจะไปสุวรรณภูมิกัน ด้วยการใช้เวลา 15 นาที ตอนนี้ก็ 13:25 น.เดี๋ยวออก 28 นะฮะ มาขึ้นรถไฟ
คะจะมี 3 ตู้ผู้โดยสารแล้วก็อีก 1 ตู้สำหรับขนถ่ายสัมภาระนะคะ
ใช่
จะอยู่ตู้แรกนะคะ
ฟังครับฟัง ต้องฟังนะครับ
ด้านหน้าเลยค่ะกำลังขนถ่ายสัมภาระกันอยู่นะคะ
กำลังขนถ่าย กำลังช่วยกันยก แน่นอนเลย พนักงานที่นี่แจ่มทุกคนนะฮะ หล่อด้วยฮะ พอดีผมมาจากรถไฟซิ่งนะครับ ทีมงานของสถานีรถไฟยะลา
ค่ะ
อยากสัมภาษณ์ไม่ทราบชื่ออะไรครับ
เอาชื่อเล่นนะคะ ชื่อเปิ้ลค่ะ
ชื่อเปิ้ลนะฮะ เป็นทำอะไรอยู่ที่นี่ฮะ
ผู้จัดการค่ะ
ผู้จัดการอยู่นี่นะครับยินดีได้รู้จักครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับการใช้บริการบ้างครับ
ยินดีมากเลยค่ะที่มาเยี่ยมชมในวันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรถไฟ Express นะคะ เป็นขบวนที่ตอนนี้ในประเทศไทยเป็นขบวนรถไฟที่วิ่งเร็วที่สุดค่ะ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ทางด้านขวานะคะ จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ที่จะแนะนำเป็นตู้สำหรับโหลดสัมภาระด้านในนะคะ
ด้านในนะครับ
ค่ะ สามารถโหลดคอนเทนเนอร์ได้ถึง 12 ตู้ค่ะ ต่อครั้ง
ครับผม
แล้ว1คอนเทนเนอร์นี่ก็จะโหลดกระเป๋าได้ประมาณ 35-36 ใบ
ครับผม
นี่เป็นห้องน้ำค่ะ
ช่วงนี้ไม่ทราบว่ามีผู้ใช้บริการเยอะไหมครับ
ถ้าเป็น Express อยู่ที่ 600-700 คนต่อวันใช่ค่ะ
600 ต่อวันนะฮะถ้าเกิดเป็นธรรมดาครับซิตี้
ธรรมดาอยู่ที่ประมาณ 40,000 ต่อวันค่ะ
40,000 คนต่อวัน
40,000 คนต่อวัน
รายได้ดีนะฮะ มีอะไรจะแนะนำเชิญบริการบ้างไหมครับ ให้มาใช้บริการกันเยอะๆเมื่อกี้มีคนเดินผ่านด้วยนะครับ
ค่ะ ยินดีนะคะถ้าเกิดจะ
เดินผ่านไปคนหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ต่อเลยฮะ ครับผม
ค่ะถ้าเกิดจะให้แนะนำในเรื่องของการบริการนะคะ เรามีทั้งหมด 8 สถานีนะคะ ตั้งแต่พญาไทจนถึงสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ในส่วนของในเมืองจะมีทั้งหมด 3 สถานี แล้วก็ออกชานเมืองตั้งแต่สถานีที่ 4 จนถึงสถานีถึง Airport นะคะ
แล้วเราเริ่มจากสถานีไหนครับตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ในบนขบวน Express ค่ะที่สถานีมักกะสัน
เอ็กเพรส มักกะสันครับผม
ปลายทางอยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะ โดยที่เราจะไม่จอดปลายทางเลยนะคะ อีก
ใช้เวลากี่นาทีครับจากสถานีมักกะสันถึง
15 นาทีค่ะ
15 นาทีนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราเริ่มออกจากสถานีมักกะสันแล้วนะครับ
แต่เราวิ่งไปทางสายเหนือรู้สึกจะ
แต่ใช้เวลา 15 นาทีนะครับ เริ่มจาก 13:28 นะครับ 13:28 ถ้าบวกด้วย 15 ก็จะถึง 43 ดูนะว่าจะจริงหรือไม่ เมื่อกี้เราผ่านมาหนึ่งสถานีนะ แต่ไม่แน่ใจว่าสถานีอะไร แต่เรากำลังจะไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าเร็วนะฮะ วิ่งมา 5 นาทีแล้วนะครับ เหลืออีก 10 นาทีจะถึงสุวรรณภูมิ แต่ขอยืนยันนะครับว่านิ่มมาก ดูจากพื้นแล้ว นิ่มมากนะครับ ตามเวลาเลยครับ เห็นไหมฮะ ตามเวลานะครับ ถึงแล้วครับ สถานีสุวรรณภูมิ เริ่มจะจอดแล้วนะครับ นี่ผมยืนมาตลอดทางนิ่มมากเลยนะฮะ วิ่งได้ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เริ่มต้นจาก 120 นะครับ อาจจะเป็น 160 โอเคครับ
สำคัญการรถไฟเรายินดี ชื่อทีมงาน เห็นด้วยนะคะว่านี่คือบริษัท
ครับ
ที่มา
เข้าท่าอากาศยานแล้วนะครับ
ให้เขาภูมิใจ
นี่นะครับ เราจะเริ่มจอดแล้วนะครับ
เดี๋ยว feedback มาครับ
ค่ะ
มีอะไรเกียร์ครับ
ยินดีค่ะ
นี่มาก
ยินดีค่ะยินดีมาก
ฝ่ายเดินรถนะครับ ผู้ดูแลเว็บบอร์ดฝ่ายเดินรถนะครับ
ไม่ใช่พี่ผมแค่
ยินดีได้รู้จักครับ
คอยดูเฉย ผู้ช่วยเลขาธิการไม่ใช่
<laughs> ผู้ช่วยเลขาธิการ นี่ครับ ยินดีครับ ไม่ทราบพี่มาจากที่ไหนครับโทษทีครับ
ผมมาจากกองพัฒนา
ที่ไหนนะครับโทษทีครับ
กองพัฒนาและวางแผน
กองพัฒนาระวังต่อไปจะวางแผนแล้วนะฮะ
Suvarnabhumi Station. Please mind the gap between train and platform.
วันนี้
Thank you for using our services. สถานีสุวรรณภูมิ
อ๋อ ประตูเปิดอยู่ด้านหลัง
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ต้องเดินไปลงด้านนู้นนะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการ
ก็ติดไว้นะครับว่าเสียอันนี้คือ
อันนี้
อัน
กรุณา
เป็นช่องว่างเลย
นี้ชัดเจนนะ
ครับผม
ของรถไฟ